ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่กินข้าวกันอิ่มแล้วก็จะไปเก็บผักกันต่อค่ะ จะไปเก็บทั้งผักกาดแล้วก็ผักหนาม ผักกาดหว่านทิ้งไว้ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะคะ ใบก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาไปแกง เอาไปต้ม เอาไปผัดก็อร่อยค่ะ ได้กลับบ้านคนละหนึ่งกำใหญ่ๆเลย มาเก็บผักหนามกันต่อนะคะ ผักหนามนี่ไม่ได้ปลูกนะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ชอบขึ้นบริเวณที่มีความชื้น ยิ่งหน้าฝนแบบนี้ยิ่งขึ้นดีเลยค่ะ ที่บ้าน Pim จะนิยมเอาผักหนามไปลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะคะ Pim เคยลงคลิปเก็บผักหนามไปแล้วครั้งหนึ่ง มีหลายคนที่มาคอมเมนต์ว่าเอาไปดองก็อร่อย แต่ที่บ้าน Pim ไม่เคยทำเลยค่ะ ไม่รู้สูตรด้วย จริงๆก็น่าสนใจนะคะ ถ้าเอาไปดองคงจะเก็บได้นาน เก็บผักหนามมาได้ครึ่งทางฝนไล่แล้วค่ะ แต่สักพักแดดก็มาเฉยเลย เก็บผักหนามได้เยอะขนาดนี้ก็พอแล้วค่ะ ดูสิคะยอดอ่อนๆทั้งนั้น เดี๋ยวจะไปแวะดูมะเดื่อป่ากันด้วยนะคะ ไม่ได้ออกจากบ้านมาดูตั้งหลายวันน่าจะสุกแล้ว มาถึงปุ๊บพี่ก้อยก็ขึ้นต้นไปเก็บก่อนเลยค่ะ ต้นนี้มีลูกสุกหลายลูกแล้วนะคะ ดูเนื้อข้างในค่ะฉ่ำมาก แต่ว่าก็มีหลายลูกเลยค่ะที่เน่าซะก่อน สงสัยจะโดนฝนเยอะไป ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าผ่าออกมาแล้วลูกไหนดีลูกไหนเน่า รสชาติของเขาจะหวานหอมอร่อยนะคะ แต่พออิ่มหนำสำราญแล้วอาการก็เป็นแบบนี้
เต้าละก็เต้างั้นเชอกันนะคมมาละก็เต้า
การที่ได้ทำอะไรที่ไร้สาระแบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบนึงค่ะ ฝนกำลังไล่มาแล้วขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ